สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งวาล์วนะครับ ปัญหาของการตั้งวาล์วก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ อย่างเช่น นี่คือ เกิดจากการที่ วาล์วยันนะฮะปัญหาของวาล์วยันก็คือ วาล์ว บ่าของ เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่า บ่าวาล์วมีการสึกหรอทำให้ วาล์วจมนะฮะ เราจึง แก้ไขปรับปรุงเบื้องต้นก็คือ ตั้งวาล์วครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับ ครับเราก็จะทำการเปิดฝาวาล์วนะฮะ ทั้งไอดีแล้วก็ไอเสียนะครับ หลังจากที่เราเปิดเสร็จนะครับเราก็จะทำการ หมุนเครื่องให้ ลูกสูบอยู่ศูนย์ใต้บนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะหมุนนะฮะเราก็ต้องถอดหัวเทียนก่อนนะครับเพื่อให้เครื่องของเราเนี่ยหมุนง่ายนะครับ ต่อไป
สาม
ครับก็ทำการถอดหัวเทียนนะครับ ครับนี่คือหัวเทียนนะครับ พอเราถอดหัวเทียนเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะทำการหมุนเครื่องนะฮะ ดู mark ตรงนี้นะครับ ว่า ลูกสูบอยู่ศูนย์ตายบนหรือเปล่านะครับก็ทำการดู mark เพื่อที่เราจะตั้งวาล์วนะครับผม ครับก็ เราทำการหมุนเครื่องนะฮะ เพื่อให้ อยู่ศูนย์ตายบนเพื่อทำการตั้ง mark นะครับ ตั้งวาล์วครับให้ mark มันอยู่ ในตำแหน่งของมันนะครับ ประกอบเลย ครับนี่ก็คือ mark นะครับ ที่ ตำแหน่งที่เราจะตั้งวาล์วนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปดูที่หัวลูกสูบว่า ลูกสูบของเราอยู่ศูนย์ตายบนแล้วหรือยังนะครับเพื่อที่จะทำการตั้งวาล์วครับผม ครับหลังจากที่เราหมุน mark เสร็จนะครับเราก็จะมา recheck กันอีกครั้งหนึ่งว่าลูกสูบของเราเนี่ยอยู่ศูนย์ตายบนหรือไม่นะครับก็จะทำการ recheck โดยการที่เราจะใช้ อุปกรณ์ที่คิดว่าสะอาดที่สุดนะครับเพื่อที่จะแหย่เข้าไปในรูหัวเทียนนะครับเพื่อที่จะดูว่า ลูกสูบของเราเนี่ยอยู่ศูนย์ตายบนแล้วหรือยังนะฮะ มา recheck กันเลยครับผม เนี่ยฮะก็คือมันชนกับหัวลูกสูบแล้วนะครับก็แสดงว่าลูกสูบของเรานี่อยู่ศูนย์ตายบนแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ถอดออกมาเพื่อที่จะทำการตั้งวาล์ว กันที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ ครับ เราก็จะทำการตั้งวาล์วนะครับขั้นแรกนะครับก็ทำการคลายน็อตก่อนนะครับ พอเราคลายเสร็จนะครับก็จะดูว่า วาล์วของเราเนี่ยลองขยับดูนะครับเนี่ย คือมันไม่ขยับเลยนะครับ แสดงว่ารถของเรานี่ วาล์วยันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการใช้คีมนะครับ คลาย ตัว กดวาล์วนะครับ เราก็จะทำการคลายจนมัน ขยับได้แล้วครับ พอขยับได้ปุ๊บ เราก็จะทำการตั้งนะครับ ในการตั้งนะครับก็ จะใช้ feeler gauge นะครับส่วนใหญ่ก็ เพื่อที่จะได้ค่ามาตรฐานนะครับแต่ว่า เราจะตั้งแบบ บ้านๆนะครับเราจะใช้ feeler มือครับผมในการตั้งนะครับ โดยการสังเกตนะครับผม แล้วก็ การตั้งนะครับเราก็ในเมื่อพอเราตั้งเสร็จนะครับการที่เราจะ ขันน็อตยึดให้แน่นนะครับเราก็จะใช้คีมนะครับเพื่อเป็นตัวยึด หลัก กดนะครับไม่งั้นการที่เราตั้งมันจะเคลื่อนนะครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขันน็อตยึดให้แน่น แน่นนะครับไม่ใช่ขาด โอเคครับ น่าจะได้แล้วครับ วาล์วของเรา ครับ ทำทั้งไอดีและไอเสียนะครับ ให้เท่าๆกันนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องชิดมากครับ ถ้าเกิดชิดมาก เวลาเราสตาร์ทตอนเช้าๆเย็นๆเครื่องเย็นๆนะฮะ รถของเราจะสตาร์ทยากนิดนึงนะฮะ ครับผม ครับแล้วก็จะทำการประกอบนะครับ เรามาดูกันว่ารถเราจะติดหรือเปล่าครับผม น้ำตา